ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ โดนอีกฝ่ายหนึ่งต่อยนะ ปรากฏว่าเราปัดป้องนะครับ จนอีกฝ่ายหนึ่งล้มไป แต่อีกฝ่ายไปแจ้งความดำเนินคดีก่อนนะ ไอเราเนี่ยนะที่เอ่อไปแจ้งความทีหลังนะครับ โดนต่อยนะฮะ ไปนอนอยู่โรงพยาบาลไปแจ้งความทีหลัง ไม่น่าเชื่อครับ จากผู้เสียหายกลายเป็นผู้ต้องหา อ่า เรื่องนี้นะครับผมมักจะเน้นย้ำอยู่เสมอนะครับ ถ้าใครที่ตามช่องทนายเจมาเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ว่ามันเป็นเรื่องแปลกแต่จริงครับ ไม่น่าเชื่อครับว่าแม้จะถูกทำร้ายนะครับ แต่อีกฝ่ายไปแจ้งความก่อนนะครับ เอ้ยเราโดนทำร้ายเราต้องเป็นผู้เสียหายหรือเปล่านะ แต่ในสภาพความเป็นจริงใครแจ้งความก่อนคนนั้นมักจะได้เปรียบครับ อ่านะ เปิดก่อนได้เปรียบนะ ไปต่อยก็ก่อนนะครับ เออ แล้วก็ไปเสือกไปแจ้งความก่อนอีกนะครับ แต่นะครับ บางเคสนะครับ มันก็แจ้งความกลับได้ สถานะกลายเป็นทั้งโจทก์ทั้งผู้เสียหายทั้งจำเลยนะ ก็คือเป็นสองคดีด้วยกันนะครับ เป็นเรื่องที่ต้องไปพิสูจน์กันทางศาลนะ แต่อย่าลืมว่ามันไม่ได้มีเคสลักษณะอย่างนี้ในการแจ้งความกลับได้นะครับ มันมีลักษณะอย่างนี้ครับ คุณผู้ชมครับ เราโดนต่อย อีกฝ่ายไปแจ้งความดำเนินคดี ฝั่งนู้นกลายเป็นผู้เสียหาย เราตกเป็นผู้ต้องหา เราจะแจ้งความกลับว่าเราเนี่ยโดนต่อยก่อน พนักงานสอบสวนบอกว่า เอ้ย ไม่ต้องแจ้งหรอกน้อง นะ เดี๋ยวรวมกันไปในคดีเดียวกันเลย ปรากฏว่านะครับ อ้าว พอถึงศาลไม่มีสำนวนที่เราเป็นผู้เสียหายเลย มีแค่สำนวนที่เราตกเป็นจำเลย ตกเป็นผู้ต้องหาไปสู้คดีอย่างเดียว พอถึงจุดนั้นแล้วเนี่ยจะกลับมาโวยวายนะ ว่าอ้าวแล้วสำนวนที่ฉันโดนต่อยไปไหน อันนี้เป็นเรื่องแปลกแต่จริงครับ แต่เกิดขึ้นมาแม้จะไม่บ่อยนะครับ แต่เกิดขึ้นจริงนะครับ แล้วเป็นระยะระยะด้วยนะครับ ล่าสุดก็มีคนติดต่อผมมาเนี่ยนะ ผมดูคลิปวิดีโอแล้วนะครับ อ้าว ไอ้นู่นพุ่งออกมาจากบ้านมาต่อยนี่นะ แล้วเราก็ปัดป้องแต่เราไม่ได้ต่อยกลับนะ เป็นแค่การกอดรัดฟัดเหวี่ยง พอเราล้มลงไป มันก็จ้วงเอาจ้วงเอานะ มันเอาบาดแผลตรงไหนรู้ไหม ตอนที่พลิกตัวกันไปแล้วมันล้มอ่ะ เอาไปแจ้งความนะ ทั้งๆที่มีคลิปวิดีโออย่างนี้เนี่ยนะ มันชัดเจนมากเลยนะ ผมส่งให้เพื่อนผมดูนะครับ มันก็บอกว่าเฮ้ย มันจะเป็นผู้เสียหาย เอ้ย มันจะเป็นผู้ต้องหาไปได้อย่างไร นี่โดนต่อยมันเป็นผู้เสียหายสินะครับ แต่เกิดขึ้นจริงครับ โชคยังดีนะ โดนเป็นผู้ต้องหาก็จริง แต่มีคดีที่ตัวเองไปแจ้งความหลังจากนั้นเนี่ย ตัวเองก็กลายเป็นผู้เสียหายเหมือนกัน กลายเป็นสองคดีนะครับ เป็นทั้งผู้เสียหายและเป็นทั้งผู้ต้องหานะครับ ผู้เสียหายเนี่ยก็ต้องไป เรียกร้องค่าเสียหายนะครับส่วนผู้ต้องหาเนี่ยก็ต้องไปแก้ต่างว่าเราไม่ได้เริ่มลงมือก่อนและเราไม่ได้ต่อยกลับคืนเลยนะครับอ่านะครับระวังให้ดีนะครับ ระวังเวลาเกิดเรื่องนะครับระวังอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไปแจ้งความก่อนนะครับแจ้งความก่อนได้เปรียบจริงๆอันนี้เป็นเรื่องแปลกแต่จริงครับไม่รู้เมื่อไหร่เหมือนกันนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยจะมีการดำเนินการแก้ไขสักทีนะครับผมก็เห็นใจฝ่ายที่เป็นผู้เสียหายนะโดนต่อยก่อนไอ้เหี้ยแม่งต้องไปสู้คดีอ่ะผมว่ามันก็ไม่แฟร์กับคนที่โดนต่อยนะเออไอไอคนที่ไปแจ้งความมึงก็เสือกตอแหลนะครับไปแจ้งความเท็จนะครับอย่างนี้เนี่ยนะควรจะสู้คดีชนะและฟ้องกลับเสียให้เข็ดนะครับไอพวกเอ่อไอพวกที่ชอบนะไปเปิดคนอื่นเขาแล้วก็มาแสดงแซงทำเป็นตัวเองเสียหายนะครับอย่างนี้เนี่ยนะผมว่ามันมันไม่แฟร์นะครับนะเอาละนะครับถ้าใครที่มีปัญหาลักษณะอย่างนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับหรือถ้าเห็นว่าคลิปของทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ